พอมันล้มไปโดนประตูเหล็กอะมันเลยไม่เจ็บมัน เพราะว่าประตูเหล็กมันไม่ได้แบบตั้งอย่างนี้เลยไงมันแบบมันก็มีเอียงบ้างมันรับแรงกระแทกผม ถ้าสมมติไม่มีประตูเหล็กอะผมอาจจะเซเซเซแล้วก็ลงนอนอย่างนี้เลยก็ได้ ใช่ ใช่ครับ เท่ไหมฮะผมใส่ตุ้มหู แบบนี้ถ่ายด้วย วันนี้ไม่เจ็บครับไม่เจ็บแต่ว่าเหนื่อย ครับ ขอพิกัดต่างหูหน่อยฮะโอ้ยอันนี้ผมไปเดินตลาดมาแล้ว ได้มา เท่ไหม แต่ผมชอบนะ ตุ้มหูนี้ แล้วผมกลับมาผมน็อกนะทุกคนตอนแรกผมคิดว่าแบบ คนเรามันควรงีบแค่ประมาณแบบ กี่นาทีนะ คนเรามันควรงีบไม่เกิน15 นาทีใช่ปะ มันผมตื่นเหมือนพอผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้15 นาทีอย่างเงี้ย เหมือนร่างกายมันตื่นมาปิดเองแล้วนอนต่อปิดเองแล้วนอนต่ออย่างเงี้ย แล้วลูปอย่างเงี้ยจนถึงตอนเนี้ย ใช่ สร้อยสวยมากใช่ไหมไปเดินตลาดคนเดินเอ๊ะไม่ใช่คนเดินดิโต้รุ่งมาก็เลยได้สร้อยกับตุ้มหูเนี่ยฮะจริงตุ้มหูมันมีสองข้างแต่ว่า พ่อผมบอกว่าใส่ข้างเดียวเท่กว่า ได้พักผ่อนไหม ก็ ถามว่าได้พักผ่อนไหมอะฮะ ประมาณแบบ18ตั้งแต่วันที่18อะ เป็นต้นมา ผมรู้สึกว่า ผมได้พักผ่อนนะแต่มันเป็นแบบ การพักผ่อนระยะสั้นนะคือปกติผมจะเป็นคนแบบ นอน เที่ยงคืนใช่ปะตื่นประมาณแบบ 9 โมง 10 โมงเนี่ย บอกให้ทุกคนไปฟังเพลง cover กูหน่อย by บอลนาดนนะอย่าลืมไปฟังนะครับเพลงพิงกำแพง by บอลนาดนนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง ทุกคนจะได้ไม่ต้องเข้าไปฟังเดี๋ยวให้ฟังพร้อมผม เฮ้ยพี่ออมปะนี่ ง่วงครับพี่ <laughs> คนมันเหนื่อยอะพี่ คือผมอะ ตั้งแต่วันที่18อะมันเป็นแบบการนอนที่แบบพักผ่อนแบบ เขาเรียกอะไรอะ ได้นอนแค่วันละแบบ6 ชั่วโมงอะไรเงี้ย สมมุติแบบตอนเที่ยงเราว่างอะไรเงี้ยเราก็ควรนอนอะเก็ตปะ อืม ใช่แบบทุกวันนี้แบบเวลาไหนว่างก็คือต้องเก็บเกี่ยวเวลานอนนะทุกคน อย่าลืมไปฟังนะครับเพลงพิงกำแพง by บอนนาดล cover พี่ออมสวัสดีครับ เจ็บไหมอะฮะไม่เจ็บครับไม่เจ็บ ชิวๆแล้วก็เหลือคิววันพรุ่งนี้ทั้งวันแล้วก็เสร็จละ ใช่แล้วก็ บินไปทำงาน27ก็ไว้เจอกันฮะถ้าจะเจอผมสภาพนี้แบบ บิ๊กบูม จะเป็นสภาพนี้ฮะ มีคนบอกเจาะหูใหม่เหรอไม่ครับมันเป็นรูเดิมแต่ว่าเปลี่ยนตุ้มหูเฉยปกติผมจะเจาะห่วงสองข้างใช่ป่ะแต่ว่านี้แค่เปลี่ยนมาใส่แบบข้างเดียว พักผ่อนให้เพียงพอฮะ ก็น่าจะต้องเป็นพรุ่งนี้ ผมสบายมากฮะทุกคน โอ้ยพี่คนนี้เขาร้องเพราะเนี่ย แต่เสียดายหน้าตาดูเจ้าชู้ไปหน่อย จริงนะ พี่คนเนี้ย ครับ พี่แกแบบหน้าตาดูแบบเป็นไอ้หนุ่มเจ้าเล่ห์อะ เนี่ยใช่เลยเจ้าเล่ห์เลยถ้ามาทรงเนี้ย เฮ้ยผมเพิ่งเห็นพี่แบงค์กับพี่คิง มาดูวะเนี่ย สวัสดีครับ นายมันเท่โอ้ย แน่นอนอยู่แล้วฮะ ผม มีคนบอกว่าเจ้าชู้เหมือนบอบอแล้วฮะ บ้าปะ ดูหน้าก็รู้แล้วว่าใครเจ้าเล่ห์กว่ากัน โห เลียปากยังเจ้าชู้อ่ะเขาเลียปากอย่างทุกคนครับ นี่คนเจ้าชู้เขาทำกันเลียปากเงี้ย เฮ้ย ไอ้หนุ่มนี่ บิ๊กบอสสวัสดีเพื่อน บอบอ cover บ้างสิ ได้นะ แต่ว่า ขอผ่านช่วงนี้ไปก่อน เขาเรียกว่าช่วงมรสุมชีวิต รอก่อนนะ27ไปเดี๋ยวได้ลายเซ็นไหม บิ๊กบอสถามเหรอ ไม่ให้ครับ ถ้าสมมติ บิ๊กบอสมาขอลายเซ็นผมผมไม่ให้ฮะ บอลนาดลเรคคอร์ดว่าซ่าน <laughs> เขาเปลี่ยนชื่อช่องเหรอคนคนเนี้ย บอลนาดลเรคคอร์ดซะด้วย แล้วเจอที่ไหนอะเพิ่งมา ฮะ เจออะไร ทำไมจะได้ลายเซ็นบิ๊กบูมฮะ ต้อง เอา ลาเต้ <laughs> โอ๊ยทำไมผมเป็นคนสมองช้าเลยอะเก็ตว่าแบบพอพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วมันเป็นคนแบบสมองช้าแบบ อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ถ้าอยากได้ลายเซ็นผมอะฮะ ไปเอา ลาเต้ ใช่ ลาเต้ไซรัป1ปั๊ม แต่เป็นลาเต้ร้อนนะ ใช่ หรือไม่ก็เป็น ชาเขียวใส่วิปครีม ของไอ้นี่นะ สตาร์บัค very good ทันไหม ไม่ทันแล้วฮะ จะไปแล้ว ขอคำคมแหลมๆหน่อยอะฮะ มีดอิโต้อะไรก็ว่าไปดิ สลิงอย่างงี้ก็ถือว่าคมอยู่นะ แป๊บนึงอะ หนูไลฟ์อยู่นะแม่ เออ <laughs> แม่ผม เมื่อกี้แม่ผมทำหน้าอย่างเงี้ย ก่อน มันเบปากเบอย่างเงี้ย ใช่แม่ผมทำหน้าอย่างเงี้ยก่อนออกไป ผมบอกผมไลฟ์อยู่นะแม่ แม่ผมส่ง อะไรกันครับเนี่ย พี่รอนบอก ไปแล้วจะมีรูปคู่พี่อยู่ไหม มีครับ มีแน่นอนฮะ รูปคู่ มันต้องเป็นรูปคู่อยู่แล้ว เพราะว่าถ้ามา100คนเนี่ย ถ้าในรูปมี100คนอ่ะ มันจะกลายเป็นรูปคู่ เก็ตปะ แต่ในรูปมี99คนเนี่ย อ่ะ ไม่ใช่รูปคู่ละ เก็ตไหม ดังนั้นถ้าจะเข้างานอ่ะ รบกวนอ่ะ เข้าให้มันแบบเป็นเลขคู่อ่ะ เก็ตไหม เวลาถ่ายออกมามันได้ เอ้ย รูปคู่บิ๊กบูม คือคู่หมดเลย คู่100คน ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ เพราะว่าแบบ มหาลัยอะเนาะ ก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ ก็ต้องหนักนิดนึง แล้วแต่ช่วงครับ ช่วงที่แบบ เราแบบงานไม่เยอะมันก็มี ใช่ แต่ช่วงไหนแบบ งานเยอะๆก็จะสภาพนี้แหละ แต่งงานกันไหมฮะ แต่งงานกันไหมคะ เหรอ ก็ เอาสินสอดมาฮะ หนักเท่าไหร่อะฮะ ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ51แล้วฮะ น้ำหนัก ใช่ ไม่มีเวลาแบบออกกำลังกายเลยช่วงนี้ มากทมวันไหน เร็วๆนี้ นี่ ผมมากทมวันไหนฮะ ก็ต้องไปก่อน27อยู่แล้ว ว่าพอ27มีงานอยู่ยูเนียนมอลล์ อาจจะไป27เช้าก็ได้นะทุกคน เฮ้ย หรือจะเป็น26เย็น ใครจะไปรู้ อย่าลืมนะครับทุกคน เอ๊ะ ดัน MV ให้ถึงล้านซีไอ้หนุ่ม โอ้ย พี่บอลนี่เป็นผู้กำกับ MV เพลงเอาปากกามาเขียนนะฮะ เฮ้ย แป๊บนึงนะ เอาปากกามา เอา ปากกา อ๋อ เอาปากกามาวงฮะ พี่บอลเนี่ยเป็นคน ทำ MV เพลงเอาปากกามาวงนะฮะ ก็อย่าลืมไปดูเพลงเอาปากกามาวงนะฮะ ให้มันถึงแสน แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีไอ้นี่ เขาเรียกว่าแบบเป็น VTR VTR คือแบบ แนะนำแบบ ว่าแบบ เอ้ย เรามาเรียนคณะ ศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงมข.เนี่ย มันจะได้อะไรมั่ง ใช่ เดี๋ยวทุกคนต้องไปรอดูใน VTR ใช่ VTR ก็จะมีผมเล่นนี่แหละ แต่ผมก็ไม่ใช่นักแสดงหลักคนเดียวนะ มันจะมีนักแสดงหลัก5คน ใช่ ก็จะสลับซีนกันไปแบบแต่ละคนก็จะมีความฝันความฝันความฝันของตัวเองเงี้ยอย่างความฝันของผมเนี่ยที่เขาแบบ set story ให้มันจะเป็นเรื่องแบบ การเต้นอะไรเงี้ยก็เป็นพื้นฐานของเราอยู่ละ เฮ้ยพี่บูมมา <laughs> อะไรกันครับเนี่ยพี่บูมมาเด็กครับ พ่อไมโครเวฟมา แล้วแม่อะไมโครโฟนนี่หากันไป นิดนิดหน่อยหน่อยก็เอาฮะ ช่วงนี้ ได้ข่าวว่าเขินพี่เบล เหรอฮะ เขินก็ได้ เพราะว่า <laughs> ผมไม่มีแรงจะเถียงแล้วอะ เต้นเพลงเอาปากกามาวงให้ดูหน่อย ได้เลย <laughs> เหนื่อยอะ มาเล่นเกมตกหลุมรักกันไหม
มาเล่นเกมตกหลุมรักกันไหม
มา
มา
เริ่ม
เริ่ม ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออก ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออกเธอไม่ไหนอะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ แค่แบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีในตอนและชอบเอาใจทุกเพลงตลอดแต่ถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน I like everything about you.
ครับผม มีใครอยากให้ทำอะไรอีกไหมฮะ มันหกเลยทุกคน โอ้ยนอ มันหกอ่ะ โอ้ยเศร้าอ่ะ ยังหาผ้ามาเช็ดนะเนี่ย บอกรัก ฟิว ถ้าอยากให้บอกรักฟิวเนี่ย ต้องไปบอกอนาฮะถ้าบอกบิ๊กบูม บอกบิ๊กบูมไม่ได้ฮะ <laughs> ถ้าอยากให้ เขาเรียกอะไรอ๋อโอเคถ้าอยากให้ บอกรักฟิวต้องไปบอกอนาครับ จะมาบอกบิ๊กบูมทำไมเอ้ย ใช่ไหม เดี๋ยวน้ำส้มขึ้นราคา อยากให้ไปนอนบ้านไม่ต้องห่วงฮะวันนี้นอนไม่เกิน3 ทุ่มแน่นอน เพราะว่า จบไลฟ์ที่ผมมาไลฟ์เพราะอะไรรู้ป่ะทุกคน <laughs> โอ้ยไม่อยากจะพูดเลยคือเขามาซ่อมท่อประปา แถวบ้านผมไว้แล้วน้ำผมอะไม่ไหลตั้งแต่แบบ บ่ายโมงอะคือผมกลับมาบ่ายโมงผมเหนื่อยมากผมอยากอาบน้ำมาก น้ำไม่ไหล ผมก็เลยแบบ นอนไปตื่นมาตอนนี้น้ำก็ยังไม่ไหล มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเอ้ยทำไมบิ๊กบูมว่างมาไลฟ์ That's why นั่นแหละ อยากให้บิ๊กบูมบอกรักอะฮะ ถ้าอยากให้บิ๊กบูมบอกรักนี่ต้องไปบอกใครเนี่ยทีเนี้ย อ่ะ คือถ้าใครแบบมีแบบ ห้องน้ำนะฮะ ผมก็อยากจะขอความกรุณานะฮะ ขอไปอาบน้ำ ที่บ้านของพวกคุณ สักครั้งหนึ่งก็จะเป็นบุญมากเลยฮะเพราะผมเนี่ยอยากอาบน้ำมากมากเลย ใช่ ขอกำลังใจหน่อยฮะ สู้ๆครับ ถ้าสมมุติแบบเหนื่อยก็ขอให้สู้ๆครับ อ๋อให้กำลังใจครับเปล่าไม่เราบอกตัวเอง <laughs> หยอกหยอก สู้ๆครับ มาเลย อ๋อ จริงๆแล้วอะ ช่างที่ซ่อม ประปาบ้านผมอะ เขาเป็นประธานบริษัท แล้วเขาเป็นเจ้าของบริษัทนี้ด้วย คุณไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกเขา ท่าน CEO บริษัทครับ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราจะ roleplay นะแบบ อ๋อมาสมัครงานนะครับ ผลงานของคุณแค่เนี่ย จะทำงานที่นี่ไหวเหรอ เอาเป็นว่าผมไม่รับคุณดีกว่า ผมไม่ชอบแบบ คือผมไม่ชอบคุณอะ แล้วก็มาเลยอีกคนนึง ท่านประธานบริษัทครับ มีคน ให้เข้าประชุมค่ะ ไอคนรับสมัครงานก็ตกใจแล้ว แล้วคนสมัครงานแบบ ใช่ครับ จริงๆผมเป็นประธานบริษัท นี่ มันไง <laughs> ผมครับ ผมคือประธานบริษัทครับ เดี๋ยวผมไปแล้วดีกว่าครับ ผมต้องไปกินข้าว อาบน้ำ นอน ไว้เจอกันครั้งหน้าครับ